สวัสดีครับ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ เทวาลัยไกรลาสนะฮะก็คือ ศาสนสถานที่ เอลโลร่านะหมายเลข 16 ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดละ เป็นสุดยอดที่สุดใน กลุ่มวัดถ้ำของเอลโลร่านะฮะ ความเป็นสุดยอดของ ถ้ำหมายเลข 16 ก็คือมีความแตกต่างจากถ้ำอื่นๆทั่วไป ซึ่งถ้ำอื่นๆทั่วไปนะส่วนใหญ่เขาจะ ขุดผนังของภูเขาหิน ซึ่งจะทำเป็น คูหาถ้ำ แล้วก็เข้าไปใช้ประโยชน์ของพื้นที่ของถ้ำด้านในนะฮะ ส่วนที่หมายเลข 16 ที่มีความเป็น พิเศษก็คือมี การขุดจากด้านบนของภูเขาลงไปข้างล่าง ขุดจากด้านบน ลงมาสู่ที่ชั้นพื้นเลย จนเปิดพื้นที่เป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ กว้างถึง 40 กว่าเมตรนะฮะ กว้างถึง 46 เมตรนะฮะ ยาวถึง 82 เมตร เป็นพื้นที่เปิดขนาดใหญ่ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นแท่ง คือเป็นแท่งหินขนาดใหญ่นะฮะ เรียกว่าโมโนลิธิก ดังนั้น ถ้ำเอลโลร่าหมายเลข 16 เนี่ยถือว่าเป็น ศาสนสถานหรือเป็นสิ่งก่อสร้างแบบโมโนลิธิก ก็คือเป็นแท่งหินแต่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ หลังจากนั้นก็ มีการแกะสลักมาแท่งหินตรงกลางตรงนั้น ด้วยระบบของงานสถาปัตยกรรมและงานศิลปกรรม จนเกิดเป็นปราสาทหินขนาดใหญ่มากนะฮะ ซึ่งเป็นปราสาทเทวาลัย ที่สร้างใน ศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะฮะ จึงเรียกว่าไกรลาสหรือมหาเทวาลัยไกรลาสนะฮะ ลักษณะโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมประกอบไปด้วย กลุ่มอาคารที่เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพนะก็คือวิมานหรือวิมานา ซึ่งเป็นอาคารที่มีหลังคายอดสูงสุดอยู่ด้านบนโน่นนะฮะ เป็นที่ตั้งรูปเคารพข้างใน นะ ข้างในเป็นห้องตั้งรูปเคารพเรียกว่าห้องคันคฤหะนะฮะ รูปเคารพที่ตั้งอยู่ข้างในก็คือ รูปของศิวลึง ซึ่งเป็นบุคลาธิฐานขององค์พระศิวะมหาเทพนะฮะ ตั้งอยู่บนฐานที่เรียกว่าโยนี มีท่อนะที่เกิดจากการประกอบพิธีกรรมในการ อภิเษกน้ำลงบนศิวลึง จึงเรียกว่าโยนีโตรณะหันปากท่อออกไปทางฝั่งด้านทิศเหนือเสมอๆนะฮะ ส่วนด้านหน้าของวิมานที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ก็คือเป็นมณฑปนะหรือมันดปะ ซึ่งเป็นห้องที่ประกอบพิธีกรรมของบรรดาพราหมณ์ทั้งหลายนะฮะ ก็นี่ก็คือ มหาเทวาลัยไกรลาสนะโดดเด่นที่สุดในวัฒนธรรมของการขุด วัดถ้ำ ในชมพูทวีปอินเดียครับ บรรยากาศโดยรอบนะ เทวาลัยไกรลาสนี้ เป็นปราสาทหินขนาดใหญ่ ที่สร้าง หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ การที่ปราสาทหินนี้สร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ ไม่ได้มีการสื่อสัญลักษณ์ใดๆ เป็นเพียงที่มันเป็นโครงสร้างที่ถูกบังคับโดยภูมิสถาปัตย์นะฮะเนื่องจากไหล่เขาทางด้านนี้คือ หันหน้าไปทางฝั่งด้านทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ มุมที่สวยอีกมุมหนึ่งของมหาเทวาลัยไกรลาส สวยมากมุมนี้ ถือว่าเป็น จุดที่ถ่ายรูปและดูอลังการ มาก ที่สร้างด้วยฝีมือคนในการเจาะภูเขาทั้งลูก จากด้านบนลงมาสู่ด้านล่าง จนกลายเป็นแท่งหินก้อนมหึมา ก่อนที่จะ แกะสลักลวดลายด้วยระบบ ทางงานโยธา งานสถาปัตยกรรมและงานศิลปกรรม เรียกว่าเป็นจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย ในการผสมผสานกัน ระหว่างงานโยธา งานสถาปัตยกรรม และงานศาสนศิลป์ ได้อย่างลงตัวทีเดียวครับ สวยงามอลังการตะลึง ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แนวผนังด้านข้าง ของลานเดิน ซึ่งลานด้านข้างนี้ เปรียบเสมือนกับเป็นลาน ปริกรมก็คือลานประกอบพิธีในการเดินล้อมรอบเพื่อแสดงการสักการะนะฮะ จะสลักเป็นช่องเสาอิง ในแต่ละช่องเสาอิงนั้นก็จะมี รูปเหล่าบรรดาทวยเทพในชั้นสวรรค์ต่างๆนะฮะนั่งประจำ อยู่ในเทวมณฑลต่างๆนะฮะ มากมายนับ หมื่นจักรวาลเลยทีเดียว